เดินหน้าปฏิรูป
วันนี้พอเราได้รู้จักกับ วิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ของกอรมนเองเนี่ยนะครับที่มาสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาอาชีพเนี่ยเราก็ได้มีการปรึกษาหารือกัน ก็เลยมีลักษณะที่ว่าเป็นโครงการต่อยอดที่ทำให้ภาพของ ทีมงานที่สนใจเนี่ยมันชัดขึ้นในเรื่องของการที่ว่าเราอยากจะพัฒนาอาชีพเรื่องอะไร การแปรรูปอาหารนะครับ อย่างเช่นทำน้ำพริก ต่างๆทำน้ำปลาหวานนะครับ
พื้นที่ใช้สอยน้อยแต่เราสามารถทำได้ทุกอย่างสามารถเลี้ยงชีพได้พอเพียงไม่ต้องมีเป้าหมายที่สูง เอาเป้าหมายที่ตัวเอง ก้าวได้ก่อน พอก้าวได้ปุ๊บ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะตามเข้ามาเองพอมันสำเร็จอะไรมาอย่างมันจะภูมิใจมากเลยภูมิใจจริงๆ
เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลและข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะหนึ่งในแนวพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานเป็นปรัชญาในการดำรงชีวิตที่ยึดหลักความเหมาะความพอดี ความมีเหตุผลและความไม่ประมาท นั่นก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหลักปรัชญานี้ค่ะ จะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราทุกคนน้อมนำไปปฏิบัตินะคะ ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงการประหยัดมัธยัสถ์จนทำให้ตนเองต้องยากลำบากอย่างที่หลายคนนั้นเข้าใจค่ะ แต่เป็นการสร้างความสมดุลระหว่างรายได้และรายจ่ายที่พอดีและเหลือเก็บ ซึ่งถ้าหากเราอยากมีกำลังในการใช้จ่ายที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ต้องขยันเพื่อหารายได้เพิ่มขึ้นค่ะ และในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับชุมชนในตำบลบางเตยอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเขามีเครือข่ายอสมที่เข้มแข็ง นอกจากดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนแล้วนะคะเขายังรวมกลุ่มกันค่ะ เพื่อขอรับการฝึกอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ในอนาคต ซึ่งเราจะไปพบกับชาวตำบลบางเตยกันเลยค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตำบลบางเตย อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี อยู่ใกล้กับอ่าวไทยฝั่งตะวันออก ทำให้ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่ทำให้ทั้งร้อนจัดและฝนตกชุก ซึ่งพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มไม่มีป่าไม้ ทำให้ประชาชนนั้นต้องอาศัยการทำการเกษตรกรรมเป็นหลัก และมีอาชีพนอกภาคเกษตรกรรมเพียง30%เพียงเท่านั้น และกลุ่มประชาชนจิตอาสาที่รวมตัวกันในวันนี้ พวกเขาคือสมาชิกเครือข่ายอสม.ของตำบลบางเตย ซึ่งมีบทบาทเป็นอย่างมากในการดูแลสุขภาพและอนามัยของคนในชุมชน โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมา ได้เป็นบทพิสูจน์ถึงความเสียสละ อดทน จนทำให้พวกเขามีเครือข่ายที่เข้มแข็งในเวลาต่อมาครับ คุณชัยวัฒน์ภูทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเตย ทำหน้าที่เป็นแกนนำเครือข่าย นำอาสาสมัครภาคประชาชนเข้าร่วมเวทีประชาคม ในการรับฟังความคิดเห็น เพื่อปลูกฝังการมีส่วนร่วมกับชุมชนในทุกโอกาส ซึ่งจะทำให้สมาชิกนั้นเกิดการตื่นตัวในการขับเคลื่อนสังคมด้วยตนเองครับ
พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีอาชีพก็คือทำนา แล้วก็จะมีเลี้ยงปลาทำการค้าบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของการพัฒนาอาชีพเนี่ย มันก็ยังเป็นความต้องการที่พวกเราทีมงานของชาวตำบลบางเตยสนใจผมเคยปรึกษาหารือกับทีมบริหารเนาะแล้วก็ในส่วนของ ทีมอสมที่ผมมีอสมอยู่70คนแล้วก็จะมีประชาชนที่สนใจเนี่ยทำอย่างไรเราจะพัฒนาอาชีพในเรื่องของวัตถุที่เรามีอยู่ในพื้นที่เนี่ยมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดวันนี้พอเราได้รู้จักกับ วิทยากรที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ของกอรมนเองเนี่ยนะครับที่มาสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาอาชีพเนี่ยเราก็ได้มีการปรึกษาหารือกันก็เลยมีลักษณะที่ว่าเป็นโครงการต่อยอดที่ทำให้ภาพของ ทีมงานที่สนใจเนี่ยมันชัดขึ้นในเรื่องของการที่ว่าเราอยากจะพัฒนาอาชีพเรื่องอะไรก็เป็นลักษณะของการแปรรูปอาหารนะครับอย่างเช่นทำน้ำพริก ต่างๆทำน้ำปลาหวานนะครับ
ในโอกาสนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเตย จึงได้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรี จัดกิจกรรมโครงการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือกลุ่มอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นการเริ่มต้นการฝึกอาชีพอย่างจริงจัง และได้รับความร่วมมือสนับสนุนวิทยากรจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 30 ปราจีนบุรีครับ
กรมนนะครับก็ประสานความคิดเห็นในเรื่องของประชาชนอยากได้อะไร ใช่ไหมครับต้องการอะไรที่จะมาเพิ่มพูนอาชีพหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแปรรูปสมุนไพรมีประชาชนเราเนี่ยฮะในท้องที่นะครับต้องการหลักสูตรหรือลูกศิษย์นี้หรือถ้ามีปัญหาอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็นำเรียนท่านได้เลยนะครับและท่านจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ
แล้วก็ได้รับความกรุณาจากทาง พัฒนาฝีมือแรงงานที่ 30 ซึ่งได้มาแนะนำ แล้วก็ส่งเสริมเกี่ยวกับการทำน้ำพริกนะแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะขยายไป ไปหลายๆชุมชนหลายตำบลมากกว่านี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยยินดีที่จะสนับสนุน พี่น้องประชาชนทุกที่ไม่ใช่เฉพาะในตำบลนี้อำเภอนี้เท่านั้น
นับจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งดีงามเพราะว่าวันนี้นะครับสถาบันผู้ รับผิดชอบโดยตรงนะเรื่องของการพัฒนาอาชีพเนี่ยนะครับจะมาเสริมเติมเต็มให้กับพวกเรานะครับแล้วก็มีทีมวิทยากรอย่างอาจารย์หน่อยเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเป็นประโยชน์กับพวกเราได้มากในชุมชนของเรา
เรียกน้ำหมักที่เราเอาไปใช้ทำความสะอาดห้องน้ำ
มีค่ะหน่อย
กันกลิ่นอะไรพวกนี้ค่ะ
มีค่ะมีวิธีสอน
ค่ะอยากได้พวกนี้ค่ะเพราะว่าเป็นชีวิตประจำวันที่เรา
น้ำ
มันจะเป็นเหมือนน้ำยาอเนกประสงค์ไงคะ
สามารถ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สามารถทำได้หลายอย่าง
ค่ะค่ะอยากได้สูตรพวกนี้ค่ะเพราะว่าเราจะได้ตัด
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้นทุนในการใช้จ่ายเพราะว่าเรามีวัตถุดิบอยู่ที่บ้านแล้วเราทำใช้เองได้ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะน้ำพริกตัวนี้มันใช้อันนั้นทดแทนกันได้ไหมอะไรเงี้ยก็ถาม
ครับสำหรับโครงการสารเสวนาปรึกษาหารือเพื่อการมีส่วนร่วมเพื่อที่จะฝึกอาชีพให้กับบ้านบางเตย อำเภอบ้านสร้างเนี่ยฮะทางกรมน.จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์มีนโยบายที่จะ เสริมรายได้ให้กับราษฎรบางอย่างเนี่ยถ้าเราไปเหมือนไปยัดเยียดเขาเนี่ยแล้วเขาไม่ต้องการเนี่ยมันก็ไม่มีการต่อยอดขยายผลออกไปเพราะฉะนั้นเราต้องมาคุยปรึกษาหารือก่อนเฮ้ยเราจะทำอะไรดี มีจุดแข็งอะไรในหมู่บ้านเราอย่างเช่นครั้งเนี้ยหมู่บ้านมีพวกผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาสลิดปลานิลแล้วก็จะมีปลูกพริกมีมะเขือมีอะไรต่างๆเนี่ยผักหลายชนิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาจุดแข็งของเราแล้วก็ คุยกันแล้วตกผลึกมาเป็นทำน้ำพริก หลายๆรสโดยเราประสานความร่วมมือกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน30นะครับได้มาช่วยกันเอาอาชีพเนี่ยมาช่วยกันทำให้ราษฎรในบ้านบางเตยอำเภอบ้านสร้างเนี่ยจังหวัดปราจีนบุรีได้มีอาชีพเสริมจากฤดูกาลหลังจากที่เก็บเกี่ยวมาแล้วและในอนาคตต่อไปเนี่ยจะขายทางออนไลน์ซึ่งตอนนี้ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็ได้จะแนะนำแล้วก็ส่งเสริมขั้นตอนวิธีการขายออนไลน์ตรงนี้ด้วย มีรายได้ด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลอยู่ที่บ้าน
คุณผู้ชมคะโครงการสารเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือกลุ่มอาชีพเกษตรกรรมนั้นเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนรวมพลังสามัคคีในการผลักดันให้เกิดอาชีพที่แตกต่างจากอาชีพหลักของตนเองค่ะซึ่งทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจะเป็นหน่วยงานที่เปิดรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนอาชีพตามที่ชาวบ้านนั้นต้องการค่ะอย่างที่ตำบลบางเตยซึ่งมีอาสาสมัครที่มีความเข้มแข็งพร้อมที่จะก้าวเดินไปพร้อมๆกันโดยพวกเขาค่ะตกลงใจที่จะศึกษาการทำน้ำพริกเพื่อการจำหน่ายและในวันนี้จึงเป็นการอบรมในวันแรกบรรยากาศในวันนั้นนะคะก็สนุกสนานอิ่มอร่อยกับน้ำพริกและอาหารมากมายอิ่มท้องกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อน อาจารย์อยู่คนเดียวมีใคร คนค่ะ ซ้ายสะบัดขวาสะบัดซ้ายสะบัดขวาโอเค ได้แล้วค่ะเอาให้หมดค่ะเอาให้หมด ทุกคนมาชิมได้ค่ะ เราบอกว่าเราเป็นอาจารย์สอนทำน้ำพริกอยู่อะไรเงี้ยพอดีคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าอยากให้มา สอนที่บางเตยจังเลยแต่พอดีของเราเราเป็นวิทยากรของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน30ของปราจีนอยู่ เราก็บอกว่าทางเรามีโครงการที่จะสอนให้คุณหมอท่านอยากให้อสม.คือมีอาชีพเพิ่มแล้วก็มีการต่อยอดนะคะมีการต่อยอดในการ ประกอบอาชีพเพราะว่าการทำน้ำพริก เป็นอะไรที่มีรายได้ดีและน้ำพริก คือมันเป็นอะไรที่สามารถทานได้ตลอดอยู่แล้วคือคนไทยเราจะขาดน้ำพริกไม่ได้ คือทุกอย่างต้องมีน้ำพริกติดบ้านสอนการตลาดออนไลน์และการคิดต้นทุนกำไรที่ทำอันนี้ต้นทุนเท่าไหร่วันนี้เราทำออกมาเราจะได้กำไรเท่าไหร่คิดให้หมดเลยค่ะแล้วสอนวิธีการโพสต์ขายด้วยว่าโพสต์ยังไงถึงจะได้ขายสอนให้เขารู้จักเปิดรับตัวแทนจำหน่าย ค่ะ วันนี้กระเทียมใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าบรรดาแม่ๆนั้นจะเป็นแม่บ้านมืออาชีพกันแล้วก็ตามแต่การทำน้ำพริกเพื่อจำหน่ายนั้นก็ถือว่าเป็นทักษะใหม่ที่ต้องเรียนรู้ซึ่งแม่ๆทุกคนก็ให้ความสนใจเรียนรู้ทั้งหลักวิชาการและการปฏิบัติมีเทคนิคอะไรก็ทั้งจดทั้งจำซักถามกันอย่างละเอียดซึ่งในวันนี้วิทยากรสอนทำสูตรน้ำพริกแบบไม่มีกั๊กและในวันต่อๆไปนั้นก็จะมีการถ่ายทอดวิธีการคำนวณต้นทุนเพื่อสร้างผลกำไรรวมทั้งสอนวิธีการจำหน่ายแบบออนไลน์อย่างไรจึงจะได้ผล
ได้ค่ะ
ซึ่งกว่าจะครบจบหลักสูตรก็ใช้เวลาทั้งหมด 5 วัน ซึ่งมีแนวโน้มว่างานนี้จะมีแต่คนมาเพิ่มไม่มีใครถอยแน่นอนครับ
ที่น่าสนใจก็จะมีกระเทียมโทนดำนะคะตัวนี้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็น้ำพริกนรกน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกแมงดาตาแดงของปลาช่อนทะเล แล้วก็จะมีกะปิแห้งนะคะ มีกะปิแห้งที่จะทำต่อไปเนี่ยค่ะแล้วก็น้ำปลาหวานก็คงจะมีที่บางเตยบ้างอะค่ะนั่นนะคะที่จะมีแล้วก็เราก็จะมาสอนเรื่อยคือน้ำพริกมันมีเป็นพันชนิดเราสามารถปรับเปลี่ยนวัตถุดิบได้ว่าจะเอาน้ำพริกอะไร จะเอากำไรเท่าไหร่
ผลิตภัณฑ์ต่างๆล้วนใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นและเป็นอาหารที่คนไทยนิยมรับประทานกันอยู่แล้วสมาชิกทุกคนได้เล็งเห็นความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาแต่โจทย์สำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จหรืออาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวได้นั่นก็คือความสามัคคีในการพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ซึ่งคุณชัยวัฒน์ในฐานะแกนนำกลุ่มก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีและเชื่อมั่นว่าสมาชิกเครือข่ายอสม.ตำบลบางเตยแห่งนี้จะจับมือกันทำโครงการนี้ได้สำเร็จอีกครั้งเช่นที่ผ่านมาครับ
เราจะเห็นศักยภาพของทีมงานอสม.เราที่มีความพร้อมไม่ว่าเราจะสื่อสารในการทำงานรูปแบบใดเนี่ยทุกคนตอบโจทย์แล้วก็เป็นทีมที่สำคัญนะในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในเรื่องขององค์ความรู้นะครับทุกคนเรียนรู้ได้หมดอีกหลายๆเรื่องที่เราทำเนี่ยนะครับอย่างเช่นสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พี่น้องอสม.เนี่ยในการที่ร่วมด้วยช่วยกันฟันฝ่า วิกฤตของ โควิด -19 เนี่ยครับผมวันนี้เนี่ย ความชัดเจนเนี่ยมันชัดขึ้นครับในการสาธิตเนี่ยประมาณ3ชนิดนะครับในเรื่องของอะไรนะครับพวกน้ำพริกนะครับแล้วก็ในเรื่องของกระเทียมโทนดำอย่างเงี้ยซึ่งมันทำยากนะครับแต่ว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าองค์ความรู้ที่ วิทยากรมีอยู่เนี่ยมากมายแล้วประกอบกับ ทีมงานถ้าสนใจเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเราก็จะสื่อสารว่า ขอให้มีการอบรมความรู้เรื่องที่ทีมงานเราสนใจเนี่ยเพราะฉะนั้นสินค้าวันนี้ผมกำลังจะบอกว่ามันมีมากกว่า3รายการแน่นอนแล้วเราจะมีร้านค้า หรือแม้ตลาดออนไลน์ที่เราอยู่นะครับเราจะทำ เชื่อมโยงระหว่างทีมงานของเราอย่างเช่นณวันนี้เรามีทีมธนาคารต้นไม้มีศูนย์เรียนรู้อยู่31แห่งเพราะฉะนั้นเราจะมี connection ของกลุ่มเราแล้วก็ติดต่อรอบนอกครับผม
คุณผู้ชมคะการต่อยอดให้ประสบความสำเร็จจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้เข้าอบรมนะคะเมื่อได้รับความรู้ไปแล้วจะนำไปสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และขยายผลเป็นอัตลักษณ์ของตนเองได้อย่างไรก็เป็นความท้าทายที่ชาวตำบลบางเตยจะต้องทำต้องคิดกันต่อไปค่ะรายการเดินหน้าปฏิรูปก็ขอเอาใจช่วยและหวังว่าจะมีโอกาสได้นำเสนอความสำเร็จของชาวตำบลบางเตยในอนาคตด้วยนะคะ
เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะและในช่วงคนไทยหัวใจอาสาในวันนี้ค่ะเราจะนำเสนอเรื่อง Young Smart Farmer ที่เขาได้สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจากการทำการเกษตรในเนื้อที่เพียง2งานกว่าๆเท่านั้นเองนะคะโดยที่ใช้หลักในการบริหารจัดการแบบพอดีไม่เกินตัวแต่ทำได้หลายอย่างค่ะสามารถที่จะหมุนเวียนวัตถุดิบต่างๆมาใช้ประโยชน์โดยไม่เหลือทิ้งเลยค่ะซึ่งเรื่องราวน่าสนใจมากเลยทีเดียวเราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่หมู่2ตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา ณ บ้านเลขที่ 53 หมู่ 2 ตำบลบางกระเบา เป็นศูนย์เครือข่ายการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน ที่มีคุณคมศักดิ์กุลบุตรเป็นเกษตรกรอย่าง Smart Farmer ครับ โดยคุณคมศักดิ์หรือคุณอุนั้นเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เมื่อกลับมาทำงานในภูมิลำเนาของตนเอง ก็มักจะใช้เวลาว่างจากอาชีพหลักมาปรับปรุงพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ โดยมองว่าพื้นที่ไม่มากก็สามารถเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรได้ ซึ่งเขาเริ่มต้นจากอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
เริ่มต้นเนี่ยตรงนี้ก็ที่บ้านยังจะไม่มีอะไรเลยมีแค่บ้านเปล่าๆเลยครับผมที่ตรงนี้ก็เป็นเปล่าๆพยุงก็ยังไม่ได้ปลูก2งาน30ตารางวาครับพอกลับมาอยู่บ้านทำยังไงดีถึงจะ มีรายได้ผมมองว่า ต้นไม้พวกนี้มันทำเงินให้เรา สิ่งแรกที่มองเลยครับต้นไม้เริ่มโต ก็มีความคิดว่าเราอยากจะปลูกผักหาวิธีว่าจะทำยังไงถึงจะให้ผักเราที่ออกมาเนี่ยมันปลอดสารเพื่อให้แม่กับพ่อได้กินแค่นี้เองครับไปซื้อไส้เดือนมา1โลก็มาขยายลองผิดลองถูกเดือนแรกครับก็ได้ผลตอบรับเกินคาดเลยโหได้มูลมาเพียบเลยครับผมก็ลองปลูกผักสลัด ในพื้นที่ตรงเนี้ยก็ปลูกได้อยู่ครับจาก2กระมังก็เป็น4 4เป็น8มันจะขึ้นมาอย่างละเท่าตัวล่าสุดก็มีประมาณ400กระมังภายใน3ปี
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมูลไส้เดือนสามารถทำรายได้ให้กับคุณคมศักดิ์อย่างต่อเนื่อง โดยมีลูกค้าจากรีสอร์ทและสวนใกล้เคียงมาสั่งซื้อเป็นประจำรวมกว่า 20 ราย สามารถกระจายรายได้โดยการจ้างคนในชุมชนมาช่วยในการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน ซึ่งคุณคมศักดิ์ก็ได้เผยกลยุทธ์ในการสร้างจุดเด่นให้กับผลิตภัณฑ์ของเขาไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ
เริ่มต้นครับในพื้นที่ก่อนเลยนะครับในอำเภอผมเนี่ยก็จะมีรีสอร์ทเยอะเขาอุดหนุนผมเนี่ยก็จะมีอีกเจ้านึงเขารู้จักรีสอร์ททำสวนทุเรียนครับก็มาซื้อผมไปอีกไปปลูกพอเราได้ตลาดตรงนี้ปุ๊บเราก็ทำแล้วครับแต่ผมมีกลยุทธ์ครับคือให้ลูกค้ารอดีกว่าให้เรารอลูกค้าครับพอเรารู้เป้าปุ๊บเนี่ยอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้สามารถขยายเพิ่มได้ถึง 3,000 ถึง 4,000 ใบก็ได้ครับแต่ผมต้องการแค่นี้แค่400เพื่อให้ลูกค้าที่ติดคิวผมอยู่รอผมคือเขาจะมาเอาที่ที่ผมอย่างเดียวเลยผมก็ทำเท่านี้แหละให้เขารอต่อไปดีกว่าเราทำเหลือครับผมในบางครั้งเนี่ยผมมองว่าการตลาดถ้าเราทำเหลือปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการแข่งขันกันแล้ว ของเราไปไม่ได้เราต้องไปลดราคาแต่มูลไส้เดือนเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ถึงประมาณ6เดือน ถ้าเราซีลแพ็คถุงดีๆอยู่ประมาณ6เดือนแต่ถ้ามันมี ปนไข่ ตัวปนไข่ไปเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ3เดือนถ้าอยู่ในร่มนะครับต้องเก็บในร่มมีอายุของมันครับใช่ครับสดใหม่ตลอดครับมาถึงปุ๊บไปได้เลยครับพร้อมใช้เลยครับเป็นอย่างนี้ครับที่การตลาดผมทำอยู่ถามว่าอยู่ได้ไหมพออยู่ได้ครับ
นอกจากนี้ในพื้นที่กว่า 2 งานยังถูกจัดสรรให้เป็นสวนขนาดย่อมที่มีการปลูกไม้ยืนต้นตามโครงการธนาคารต้นไม้ โดยคุณคมศักดิ์เชื่อว่าต้นไม้มีค่าเหล่านี้คือการลงทุนที่คุ้มค่าและใช้ต้นทุนน้อยที่สุด เพราะเมื่อเวลาผ่านไปต้นไม้ต่างๆจะสร้างมูลค่าด้วยตัวของมันเองตามกาลเวลาครับ
เรามองว่า สิ่งพวกนี้มันเป็นธรรมชาติครับแล้วก็ จริงๆในกลุ่มของผมเนี่ยกลุ่มธนาคารต้นไม้ไม่ได้มองว่าเราจะต้องไป ขายอะไร ซึ่งเรา มองว่ามัน ให้ชีวิตเราอยู่แล้วนะครับในมันครอบคลุมหมดเกี่ยวกับต้นไม้แต่นี้เราสร้างกลุ่มขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะรณรงค์ให้ ชาวบ้านหรือพวกเราที่มีใจรักเกี่ยวกับการปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยนะครับ หันมาปลูกต้นไม้ เพื่อให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้อำเภอเรานะครับผมก็เอาหมากเอาพลูมาปลูกให้มันรัดกับต้นไม้ที่ผมปลูกไปอันนี้ก็ขายได้ครับกิ่งไม้ก็ทำถ่านขายได้ใบไม้ก็ขายได้ แถมพืชต้นไม้ที่เราปลูกสามารถเอาพืชไม้เลื้อยไปอิงได้ แล้วไม้เนี่ยยิ่งนานวันยิ่งมีราคาครับผมแต่ผมโชคดีหน่อยก็ได้หน่วยงาน ราชการหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งกรมน. เกษตร ตำบลเกษตรอำเภอแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับนายกที่สนับสนุนตรงนี้นะครับ
ความคิดกว้างไกลและพลังของวัยหนุ่มสาวนี่เองครับที่ผลักดันให้คุณคมศักดิ์ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการให้ที่บ้านของเขานั้นพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ในการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนของชุมชนโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรีก็มีแผนในการสนับสนุนและส่งเสริมให้คุณคมศักดิ์นั้นเป็นเกษตรกรต้นแบบเพื่อขยายผลให้กับคนอื่นๆที่สนใจต่อไปครับ
น้องอุซึ่งเขาสนใจเรื่องการเกษตรคือเห็นศักยภาพเขา จากการสอบถามเขาเนี่ยเขามีแรงจูงใจจากคุณพ่อคุณแม่คือต้องการอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้มีผักปลอดสารพิษแกก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีก็เลยไปศึกษาค้นคว้าสุดท้ายก็มาจบที่ว่าต้องปลูกผักโดยใช้มูลไส้เดือนเนี่ยเป็นปุ๋ย ก็ได้ผักเนี่ยเอามาประกอบอาหารให้กับคุณพ่อคุณแม่ ก็เลยสนใจตรงนี้มาแล้วก็นอกจากที่เขาทำปุ๋ยจากมูลไส้เดือนแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการทำธนาคารต้นไม้โดยจับกลุ่มกับ ชาวบ้านในละแวกนี้บ้านบางกระเบาเนี่ยอย่างเช่นที่เห็นอยู่เนี่ยคือต้นพยุงนะซึ่งมีอยู่10 กว่าต้นเนี่ยปลูกไว้ตั้งแต่ปี 53 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่ามันจะมีมูลค่าลดโลกร้อนได้อะไรเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตเนี่ยซึ่งตอนเนี้ยทางน้องอุเจ้าของบ้านเนี่ยกำลังรวมกลุ่มกันเป็นธนาคารต้นไม้ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะทำเป็นโฮมสเตย์นะฮะก็เป็นการดึงรายได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามายังท้องถิ่นชาวบ้านที่ตกกุ้งได้ก็เอามาขายเลี้ยงปลาได้ตกปลาได้ก็เอามาขายก็จะได้จากการจำหน่ายอาหารค่าที่พักต่างๆอันนี้ก็เป็นการเสริมรายได้ให้กับชุมชนคือพูดง่ายไม่ได้ไปเฉพาะบ้านของน้องอุคนเดียวบ้านบางกระเบาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
คุณผู้ชมคะนอกจากการสร้างรายได้จากการทำการเกษตรแบบผสมผสานนั่นก็คือการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนและการเลี้ยงปลาค่ะไปพร้อมๆกับการขับเคลื่อนโครงการธนาคารต้นไม้ซึ่งทำให้คุณคมศักดิ์ยัน smart farmer แห่งอำเภอบ้านสร้างสามารถที่จะพิสูจน์ตนเองให้คนในครอบครัวและคนในชุมชนยอมรับในแนวคิดการผลิตให้พอดีกับความต้องการของตลาดไม่มากจนเกินไปค่ะแต่พยายามที่จะสร้างจุดขายที่จะเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งเพิ่มขึ้นอย่างเช่นการพัฒนาพื้นที่ริมแม่น้ำปราจีนบุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโดยอิงกับความสมดุลของธรรมชาติซึ่งเราจะไปฟังแนวคิดของเขากันเลยค่ะ
ก็พื้นที่การเกษตรในอำเภอบ้านสร้างเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมี2ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็จะเป็น เกษตรกรผู้ทำนานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ตอนนี้ ต้องเรียกว่าอาจจะมากกว่าเกษตรกรทำนาแล้วก็คือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ถ้าเรียกว่าตอนนี้บ้านสร้างเนี่ยเป็นเมืองหลวงของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดในประเทศไทยแล้ว การเลี้ยงปลานิลปนกุ้ง ตรงนี้เราเรียกว่าศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่เน้นเป็นเรื่องการผลิตมูลไส้เดือน น้องอุเนี่ยเขาเข้ามาเป็นศูนย์เครือข่ายนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างในการที่จะนำองค์ความรู้ต่อไป จุดเด่นนี่อาจจะมองจาก เขาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสมากกว่า เพราะว่า ในการเลี้ยงมูลไส้เดือนของเขาเนี่ย เริ่มจาก พื้นที่น้อยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาขยายผลต่อไปได้นะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่อย่างเป็นประโยชน์ น้องเขาก็มีการประสานไปที่จุดอื่นๆด้วยไปหา แหล่งเรียนรู้อื่นนะครับ แล้วก็แหล่งจุดอื่นๆที่มีการทำเกษตรในรูปของแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็มาพูดคุยกัน พอเห็นมีการคุยกันเราก็ มีเครือข่ายเพิ่มขึ้นนะครับ พื้นที่นี้มีการดำเนินการในรูปของธนาคารต้นไม้ที่เข้มแข็งนะครับ น้องเขาก็เป็นสมาชิกของธนาคารต้นไม้ด้วย
ส่วนมากก็จะทำนากับประมงอะค่ะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา นาปังค่ะเพราะว่านาปีมันจะไม่ดีเท่าที่มันมีน้ำท่วมน้ำเค็มอะค่ะน้องเป็นคนที่แบบคล้ายๆเหมือนเป็นคน ไม่อยู่สุขถ้าภาษาเด็กนะ แหวกแตกแนวอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะก็ต้นไม้ที่เขาปลูกอันนี้ก็เหมือนเขาปลูกไว้ก็โดยที่ไม่ได้คิดว่ามีราคาแต่สรุปแล้วมันเป็นไม้ที่มีราคาก็ดีอะค่ะเพราะว่าน้องมีความคิดตรงที่ว่าคือเหมือนประมาณว่าถ้าเขาทำแล้วปุ๊บ หนึ่งคือ ประชากรในหมู่บ้านที่ว่างงานน่ะ ก็สามารถได้มาทำกับเขาตามที่คุยกับน้องอะน้องจะทำคล้ายๆเหมือนเป็นโฮมสเตย์แต่ว่ายังเป็นอยู่ระหว่างก็คือระหว่างเหมือนกำลังสร้างแล้วก็กำลังจะขอ เพราะมันจริงๆแล้วถามว่ามันก็ โอเคอะบรรยากาศดีอะไรดี
<laughs>
ด้วยทำเลที่ติดกับแม่น้ำปราจีนบุรีทำให้พื้นที่แห่งนี้มีทัศนียภาพที่สวยงามตามธรรมชาติและยังมีวิถีชีวิตการตกปลาตกกุ้งแบบเดิมๆที่คุณคมศักดิ์นั้นมองว่าวิถีชีวิตที่ slow life แบบนี้คือเสน่ห์ที่บ้านสร้างมี จึงมีแนวคิดในการจัดทำลานกางเต็นท์และบริการอาหารแก่นักท่องเที่ยวโดยจะร่วมกับชุมชนในการสร้างแหล่งท่องเที่ยวไปด้วยกันซึ่งเป็นอีกหนึ่งแผนงานในอนาคตที่คุณคมศักดิ์คิดจะขอคำแนะนำจากหน่วยงานราชการเพื่อให้การท่องเที่ยววิถีธรรมชาตินั้นสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนส่วนรวมและไม่รบกวนธรรมชาติจนเกินไปครับ
พอเราเลี้ยงไส้เดือนปุ๊บพอไปเห็นเป็นรูปธรรมปุ๊บ ลูกค้าที่เขามาซื้อเขามาเห็นวิวที่บ้าน นี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของการจะทำ เปิดร้านอาหารต่อไปนะครับแล้วก็ จะทำแบบครบวงจรทำยังไงก็ได้ให้เป็นเกษตรกรที่แบบแหวกแนวไปเลยโฮมสเตย์ด้วยภายภาคหน้านะครับแต่ก็ยังศึกษาอยู่ครับเรามีบรรยากาศ เรามีธรรมชาติตอนนี้แทบจะพร้อมแล้วครับเกือบจะพร้อมแล้วครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมานะครับก็มาได้เลยเนี่ยก็ได้ในส่วนของกรมน.เนี่ยแหละครับมาช่วยเดี๋ยวก็พอออกตลาดนะอาจจะมีผู้คนแวะมานะครับแล้วก็จะชวน เพื่อนบ้านทำแบบผมนี่แหละ เพื่อให้มันเป็นจุดท่องเที่ยวของตำบลหมู่บ้านต่อไปนะครับพร้อมจะถ่ายทอดให้ทุกคนแล้วก็มาพักคือแนวคิดผมก็คือมาเรียนรู้และอิ่มกลับบ้าน
จากการพูดคุยกับคุณคมศักดิ์ทำให้เราได้รับรู้ความคิดของเกษตรกรรุ่นใหม่ที่พวกเขามองว่าการทำการเกษตรนั้นไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่มากและผลิตออกมาปริมาณเยอะๆแต่ควรสนใจที่จะทำหลายๆอย่างให้ทรัพยากรนั้นเกิดการหมุนเวียนอย่างคุ้มค่ามากที่สุดซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนและสร้างผลกำไรที่ดีขึ้นมาได้ครับ
เราก็จะมีจัดไปตามชุมชนหมู่บ้านต่างๆตามโครงการ ของเราเนี่ยฮะเราก็หาก หมู่บ้านใด สนใจที่ จะทำเลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอามูลมาเป็นปุ๋ยเนี่ยเราก็จะ มาติดต่อน้องเขาเชิญน้องเขาไปบรรยายถ้าเกิดทางนู้นคนเยอะแต่ถ้าเกิดคนไม่เยอะแล้วน้องเขา สะดวกให้มาที่นี่เราก็จะพาชาวบ้านที่สนใจต่างหมู่บ้านต่างถิ่นมาชมที่นี่ครับซึ่งกรมนเนี่ยจะเป็นตัวประสานเป็นผู้ประสานงานให้ในทุกๆเรื่องได้เลยครับทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมีเรื่องของยาเสพติดบ่อนการพนันสถานบันเทิงเปิดเกินเวลาหนี้นอกระบบ แล้วก็ ข่มขู่ทำร้าย เมาสุราอาละวาดเมายาบ้า ทุกอย่างที่กระทบ กับชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย โทรมาได้เลยนะครับหมายเลข1374เป็นสายด่วนความมั่นคงครับโทรมาท่านอยู่จังหวัดใดก็จะไปดังที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนั้น
คุณผู้ชมคะไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นนักคิดนักสร้างหรือนักพัฒนา หากต้องการการสนับสนุนและส่งเสริมองค์ความรู้ สามารถที่จะขอคำปรึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ได้ค่ะ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมีหน่วยงานในจังหวัดของท่านค่ะ ที่พร้อมจะรับฟังข้อมูลและบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ให้กับท่านต่อไปนะคะ ตามนโยบายกอรมนที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวดีๆ ที่รายการเดินหน้าปฏิรูปได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้โดยดูช่อง 5 นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป